สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าได้เกิดเหตุระทึกขวัญขึ้น เที่ยวบินของสายการบินเอทิฮัดแอร์เวย์ที่กำลังออกจากสนามบินเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียได้ถูกยกเลิกการบินอย่างกระทันหันเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากเกิดเหตุล้อระเบิดขณะเตรียม take off รายงานระบุว่าเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด เก้า Dreamliner เที่ยวบิน อี วาย สี่หกหนึ่ง ของสายการบินเอทิฮัดซึ่งมุ่งหน้าไปยังกรุงอาบูดาบีต้องยกเลิกการบินอย่างกระทันหันเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศออสเตรเลีย โดยขณะที่เครื่องบินกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนรันเวย์ ล้อทั้งสองของเครื่องบินเกิดระเบิดขึ้น ส่งผลให้นักบินต้องตัดสินใจใช้ระบบห้ามล้อสำรอง จากนั้นหน่วยบริการฉุกเฉินรีบรุดไปยังเครื่องบินลำเกิดเหตุ และฉีดโฟมดับเพลิงเพื่อป้องกันสถานการณ์บานปลาย เนื่องจากความเสียหายเกิดขึ้นกับล้อเครื่องบินเราจึงไม่สามารถลากจูงเครื่องบินออกไปจากรันเวย์ได้ การซ่อมแซมจึงเกิดขึ้นณจุดเกิดเหตุ ทางด้านสายการบิน เอทิฮัด ระบุว่าลูกเรือตัดสินใจปฏิเสธการนำเครื่องขึ้นด้วยเหตุผลทางเทคนิค รายงานระบุว่าผู้โดยสารทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเก้า คนบนเครื่องบินได้รับการอพยพออกจากเครื่องอย่างปลอดภัย และจองเที่ยวบินใหม่แล้ว และไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว